นี่แพะอีกตัวหนึ่งนะครับ แม่ F สาม ท้องเจ้าเฮงครับ ท้องเจ้าเฮง นี่เลย ท้องเจ้าเฮงนะครับ ท้องประมาณเดือนสองเดือนนี่เลยครับ ตัวนี้ หนาใหญ่นะครับ สวย ไหนลูกดูดิดูดิดูตัวดิ ใหญ่ๆหนาๆนะครับ ตัวนี้จ่ายลูกสวยนะครับ เหมือนแม่เลย อันนี้ท้องสองในท้องนะครับ ท้องสองในท้อง สวยใหญ่ไม่มีตำหนินะครับ สนใจสอบถามได้นะครับเนี่ย